สวัสดีครับผม
สวัสดีครับทุกคน
ตอนนี้อยู่กับเกม Pet Simulator X นะฮะ เหมือนเดิมครับ
ครับ
อ่า leak หลุดออกมา เราก็จะมา spoil
ใช่
ใช่ แล้วผมก็มาที่เดิมเลย ตั้งบูธขาย
spoil ไปด้วยขายไปด้วยมันออกดีนะครับทุกคน
ใช่ตอนตอนนี้ผมมีเยติสามตัวนะฮะ แล้วก็เพนแคทนะฮะสี่ตัว ผมไม่รู้ราคาเท่าไหร่แล้ว แต่เห็นข้างหลังเขาขาย ยี่สิบเก้า billion ยังไม่ออกเลย ไม่ใช่ข้างหลัง ข้างๆเนี่ยยี่สิบเก้า
เราปาดปะเราปาดเขาปะ
เออ ปาดสักยี่สิบห้า billion ไป ง่ายๆเลย
<laughs> โอ้โหโคตรถูกอ่ะเอาทุกคนทุกคนนะใครสุ่มมาเจอเซิร์ฟอยู่ที่พี่อาร์ตขายสัตว์นี่คือยังคุ้มอ่ะบอกเลยแกปาดหมดอ่ะไม่สนลูกใคร <laughs> แกพร้อม
<laughs> เออ ไม่สนว่าราคาจะเท่าไหร่
เออพร้อมเดี่ยวกับไททานิกมากนะทุกคน
ยี่สิบห้า billion นะฮะ แล้วก็เยติปกติจะขาย สามสิบ billion อ่ะ เราขาย สามสิบ แล้วกัน สามสิบ
เดี๋ยวพี่มีคนกำลังจะซื้อผมว่า
สอง มา เริ่มคุยกันเลย เอาละฮะ สำหรับ leak ที่หลุดออกมาก่อนอัปเดตพรุ่งนี้นะฮะ มีอะไรบ้างครับผม
มีไข่มาใหม่สองใบนะเท่าที่เห็นตอนนี้นะทุกคนก็คือ เอ็ม สิบ เอก กับ Kraken Egg นะมีสองใบนี้ก็คือ เอ็ม สิบ ก็คือตัว เอ็ม สิบ Prototype นะในด่านเอ่อเทคป่ะพี่ถ้าจำไม่ผิดหรือมันอยู่ด่านไหนวะไอตัว Prototype อ่ะอ่าใช่เป็นเป็นสองใบนี้นะแต่เป็นสีใหม่
ใช่ใช่ในด่านเทค ใช่
แล้วก็นี่อันนี้เป็นเป็นรูปรูปของที่หลุดออกมานะเป็น เอ็ม สิบ ตัวนี้เลยทุกคนเป็นสีเขียวนะพี่เขียวล้วนเลยเออน่าจะมีมีไม่มีสองสีด้วยนะเป็นแบบว่าสีเหลืองก็มีนะตาเหลืองกับตาเขียวธรรมดา
ครับผมครับ อืม ใช่นี่เราต้องไปดูในวันจริงนะฮะว่าจะมีอะไรมาบ้างนะฮะ
อืม ใช่
ตัวที่เป็น เอ็ม สิบ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ฮิวนะฮะ ฮิว เอ็ม สิบ Prototype ก็น่าจะเป็นอีเวนต์ใหม่นั่นแหละ น่าจะอยู่ในไข่อีเวนต์นะฮะขายถูกเกินไปปะ
ใช่ใช่
ทำไมคนซื้อบ่อยอย่างวะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเออเพิ่งสังเกต
นะครับ
ออกรัวๆเลย
ใช่ แล้วก็ฮิวคาเคนนะฮะ ฮิวคาเคน คาเคน ตัวคาเคนนี่เคยเห็นแค่ตัวเล็กเนาะ ยังไม่เคยเห็นฮิว
ใช่ใช่น่าจะน่ารักอยู่เท่มากเลยอะ
นะครับ แล้วก็ quest นะฮะ quest มีอะไรจ๊ะ
quest ก็คือนี่รูปนี้เลยนะพี่อาร์ตเดี๋ยวพี่อาร์ตเอาขึ้นนะก็คือ
อ่า
quest แรกเป็นแบบว่าทำลายทำลายทำลายกองเหรียญสองร้อยห้าสิบกองนะเหมือนเดิมแล้วก็อันนี้คือ peak มากเลยอันที่สองก็คือเอาสัตว์เข้า daycare สามร้อยครั้งทุกคนคิดว่ามันจะต้องนานขนาดไหนอ่ะคือแบบ
<laughs>
daycare มันก็คือถึงเราอยู่ในเซิร์ฟมันก็แค่แบบมันก็นานอยู่ดีนะพี่นะ
ใช่ และสำหรับ
ถึงมันจะคูณสามเออ
สำหรับคนที่ไม่ได้ซื้อ อ่า ไม่ได้ซื้อใส่ daycare ยี่สิบ ไว้นะครับ
อืมใช่
ใส่ได้ ทีละสิบ ถ้า เอ เอฟเค
ถูก
ในด่านก็ประมาณ สอง ชั่วโมงใช่ไหม สอง ชั่วโมงถึงจะเอาออกได้
อ่า
ถ้ายืน เอ เอฟ เค ในด่าน สอง ชั่วโมง เราก็ต้องใช้ สิบสอง ครั้งต่อวันนะฮะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งวันทั้งคืนเลยยี่สิบสี่ชั่วโมงใช้ประมาณ
พอดีเลยทั้งวันเลย
สิบสอง ชั่วโมงต่อวันนะครับ ถ้ายืน เอเอฟเค
ครับ
ตลอดไม่ไปไหนนะ สิบสอง ชั่วโมงต่อวัน
อืม นานนะพี่นานอยู่นะ
อืม
แล้วก็ quest ที่สามก็คือเอ่อเปิดให้ได้สัตว์ shiny ยี่สิบห้าตัวทุกคน shiny ก็ยากนะพี่ไม่ใช่ว่ามันจะออกง่ายๆนะ
<laughs>
shiny
สำหรับใครที่ไม่มี game pass เปิดไข่ใช้นี่ผมบอกเลยนะฮะ
เออ คือมึงนั่งเศร้าอ่ะกู
ค่อนข้างยาก อืม
น่าเศร้าอ่ะ
<laughs> ทั้งหมดทั้งมวลนี้ต้องดูวันจริงนะครับ เขาอาจจะเปลี่ยนนะครับ
ใช่ใช่
ถ้ามีคนมาบ่นเยอะหรือว่าเอ้ยพี่ตั้นไม่โอเคนะ
อืม
เยอะขนาดนี้คงไม่ไหวหรอก พี่ตั้นก็อาจจะเปลี่ยนให้
ใช่
อย่างเช่นที่ผ่านๆมาอะไรที่แบบ
อืม
ผู้เล่น player ไม่โอเค เขาก็จะเริ่มปรับให้นิดๆหน่อยๆ
ใช่
อย่างต่อไปนะฮะ คืออะไรจ๊ะ
ก็คือเป็น Mystery Diamond Mine นะ เป็น Mystery ใหม่เพิ่มขึ้นมาจากอันเก่า
อ๋อ
อันเก่ามันมีกี่อย่างนะ Mystery แถวละห้า สิบห้าอย่าง ก็จะเพิ่มมาเป็นที่อย่างที่สิบหกนะครับ ก็คือ Mystery Mine เฮ้ย Mystery Diamond Mine อันนี้ไม่รู้ว่าต้องทำยังไง
อ่า
น่าจะเป็นที่เมืองแหละ น่าจะทำอะไรเกี่ยวกับเมืองนั่นแหละ ก็มีพวกชื่อ
ใช่
quest ที่ผมไล่ไปเมื่อกี้ แล้วก็มีชื่อ Huge นะ เอ็กซ์ สอง ครับ Huge Machine เอ็กซ์ สอง แล้วก็เป็น
อ่า
Mystery Daycare อันนี้ก็คือเป็น Mystery ใหม่ขึ้นมาอีกอันหนึ่งก็จะเป็น สิบเจ็ด Mystery แล้ว ตอนนี้ณปัจจุบันณแผ่นนี้นะครับ อย่างต่อไปละพี่เป็นอะไรอ่านมา
มันจะเป็นอุปกรณ์เครื่องใช้สำหรับตัวละครนะครับ ก็จะมีบูธนะฮะ บูธที่เป็นตัว prototype เอ็ม สิบ นะครับ เป็นหัวม่งๆขึ้นมาเลย <laughs> เออสวยจริงนะ
โคตรสวยอ่ะ โคตรสวยอ่ะ
แต่ไม่ค่อยชอบสีเท่าไหร่ ปกติส่วนตัวไม่ค่อยเออ
แต่อย่างต่อไปเท่กว่า
ต่อไปก็คือเป็นบอร์ด เอ็ม สิบ นะฮะ นะฮะ
โคตรสวย
อืม เท่มาก แต่เราต้องมาดู
ไม่ขออะไรเลยนะพี่
ฮะ
ผมขออย่างเดียวก็คือพลังสาม อย่าเป็นพลังสองพลังอะไรเงี้ย
ใช่ใช่เนี่ย เนี่ยสิ่งที่จะพูดเราต้องมาดู power อีกทีว่าพลังไฟมันเท่าไหร่นะ เอ้า กระเด็นเลยกดที
<laughs>
แต่ผมก็เสียดาย Easter Bunny Hoverboard อยู่นะ ที่มันเป็นสอง power อะ ตามจริงมันสวยมากเลยนะฮะเออปกติใช้พลังสามนะครับ
แทบไม่ช่วยอ่ะแล้วเราไม่ได้ใช้ด้วย
เพราะมันไวดี เนี่ยไอ้ร้านข้างๆเนี่ยเขามาซื้อเราแล้วเขาไปอัพราคาเนี่ย
เนี่ยเขาเรียกหัวทางทางการค้า
เออ ถามว่า
<laughs> หัวทางการค้า
ขายราคาปกติได้ไหมได้นะครับ แต่ผมต้องยืนนานนะครับ พูดเรื่องลีกเสร็จปุ๊บก็น่าจะยังขายไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันต้องยืนเอ
ใช่ใช่
เอฟเค การขาย ผมก็เลยตัดสินใจขายถูกๆไปนะครับ เพื่อที่จะขายได้ไวๆ แล้วก็เก็บ gem ได้ไวๆ มีอะไรต่อเสริมเติมแต่งไหม เรามาพูดเรื่องไททานิกนะฮะ
ได้ละ
จากที่ผมมีความคิดไว้ เอ้ย สามจุดหนึ่ง ถึง สามจุดห้า trillion นะครับ ผมจะได้ไททานิกหนึ่งตัว อันนี้ผมต้องเก็บเพิ่มเท่าตัวเลยนะฮะ เพราะว่าไททานิกราคาอัพเป็น สี่จุดสาม ขั้นต่ำ สี่จุดสาม trillion และขั้นต่ำนะฮะ บางทีก็เจอ ห้า trillion ได้นะ แล้วก็ไม่ค่อยมีคนขายเลย ประเด็น
ใช่ สาเหตุมาจากนี่เลย
อืม
Diamond Mine ทุกคน ไอที่อัปเดตล่าสุดอะ
ใช่สาเหตุมาจาก Diamond Mine เลย สูงอยู่
คือคุยกันไว้แล้วอะก่อนหน้านั้นอะว่าถ้าอันเนี้ยเข้ามานะ คือมันจะต้องเละนิดนิดนึงอะถึงว่ามันจะได้น้อยนะ แต่มันจะมีคนฟาร์มนะพี่
ประเด็นคือ อย่างที่คลิปที่แล้วที่ผมได้พูดไปนะฮะ ว่าถ้าเขาเอาอันนี้เข้ามาผมจะกลัวว่าตลาดมันจะเสีย ตลาดมันจะแตกนะฮะ เรียบร้อยครับ
<laughs>
ของจริงเลย ถึงมันจะแตกไม่มากนะครับ แต่มันก็ มันเป็นเรื่องที่ไข่
นั่นดี ผมก็ขำเมื่อกี้เลยว่าอยู่โดดขึ้นมา
<laughs> มันเป็นเรื่องที่ทำให้ผมค่อนข้างที่จะเสียใจนะครับ ที่ผมเก็บ gem มาช่วงแรกๆ และมันเกือบที่จะเปล่าประโยชน์เลยที่เก็บ
ปึ๊บ
gem มานะฮะ ดีนะว่ามันไม่แตกขนาดนั้น มันไม่ได้แพงขนาดนั้นนะครับ
ใช่
สิ่งที่ผมกลัวเลยที่พูดไว้คลิปที่แล้วกลัวราคามันจะขึ้นเป็นเท่าตัวนี่ก็ดีหน่อยมันเพิ่มขึ้นมานิดนึง พวกราคาลาวาก็สังเกตดูจาก สิบสี่ billion เป็น สิบเก้า billion แล้วนะครับ ราคาปัจจุบันทุกอย่างมันขึ้นหมดเลย ส่วนผมขายราคาเดิม ทุกคนถึงได้เหมาไปหมด
ถูก
ถามว่าเสียดาย gem ไหมก็นิดๆหน่อยๆนะฮะ รวมกันที่ผมขายขาดทุนไปก็น่าจะประมาณเป็น trillion แล้ว
อืมจริงพี่พี่ขายถูกมาก
เออ ก่อนหน้านี้มาก็ขายเรื่อยๆนะครับ ทั้งนอกรอบและในคลิปผมขายอยู่ตลอดเวลา มาฟ้งกันมาพอสมควรแล้วฮะ ถึงเวลาปิดคลิปจ้ะ
ฟงคืออะไร
ฮะ
ฟงคืออะไร
ฟงคือ พร่ำไง พร่ำพูด พูดพร่ำ
อ๋อ มันแปลว่าฟงเหรอ
เออ คุยพูดตามเขา
<laughs>
สำหรับช่วงเวลาปิดท้ายนะฮะ ก็จะมีข่าวสารมาบอกอะไรครับ ออฟจ๋า
ก็คือการสมัครสมาชิกของช่องนะทุกคนตอนนี้เรียบร้อยหมดแล้วนะพี่ทำทำรูปทำอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะพี่อาร์ตเป็นคนทำนะทุกคนตอนตอนแรกที่พี่โพสต์ไปในชุมชนไม่รู้มีใครเห็นไหมคือตอนนั้นน่ะพี่กลัวคนที่สมัครมาก่อนหน้านี้คือถ้าสมัครมาตอนนั้นน่ะชื่อมันยังเป็นอันเก่าอยู่แล้วถ้าเกิดพี่ส่งเรื่องเปลี่ยนชื่อไปเปลี่ยนรูปอะไรเงี้ยคือคนที่สมัครไปก่อนหน้านั้นน่ะมันจะยกเลิกหายไปเลยนะทุกคนพี่กลัวทุกคนเสียเงินฟรีนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือเรียบร้อยหมดแล้วนะทุกคนขั้นต่ำก็คือยี่สิบบาท
ใช่เรียบร้อยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ขั้นต่ำคือยี่สิบบาทมีโมจิต่อท้ายสวยๆน่ารักน่ารักอัพไปทุกเดือนนะทุกคนถ้าเกิดใครที่ยังเป็นสมาชิกอยู่แบบทุกเดือนทุกเดือนขึ้นไปอ่ะไล่ไปเรื่อยๆนั่นแหละก็จะยิ่งหัวร้อนขึ้นไปเรื่อยๆนะเป็นแมวหัวร้อนนะพี่
<laughs> ถ้าอยากเห็นอิโมจินะครับ ให้กดตรงสมัครข้างล่างด้านขวาใต้คลิปเลย มันจะมีบอกว่า ระดับไหนเท่าไหร่บ้าง และอิโมจิจะอัปเกรดไปเป็นยังไงบ้างนะฮะ ข้างล่างเลย
ใช่น่ารักมาก
พี่เคี้ยวข้าวเหนียวอยู่ขอโทษ อ่ะ สำหรับวันนี้นะฮะ
<laughs>
<laughs> ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับ ผมกับออฟ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคน
บ๊ายบายจ้ะ
บ๊ายบายครับ
มึงจุบจุบดิ
จุบๆด้วยเหรอ
จุบจุบเออ มึงจุบจุบ
จุบๆจุบ
<laughs>
ถูกขังบนหอคอย คอยแจ็คช่วยเหลือจากกากอย แจ็คเป็นคาวบอย แจ็คเป็นคาวบอย ออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอย เจ้าหญิงถูกขังบนหอคอย คอยแจ็คช่วยเหลือจากกากอย